เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมในตำนานอย่าง Cookie Run Kakao Kakao อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ และในวันนี้เราจะมาแชร์เซตที่เรียกได้ว่าได้เงินเยอะเล่นง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ กับคุกกี้ช็อกโกบานาน่าและสมบัติของนางก็ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมบัติดาบโจรสลัดเอฟเฟกก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือจะช่วยชุบชีวิตแล้วก็มอบพลังให้ สามสิบ หน่วยเป็นจำนวนหนึ่งครั้งและได้โบนัสเหรียญตอนจบเกมเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนบวก เก้า สมบัติที่แนะนำให้ใส่ก็คือดาบโจรสลัดพอนเดริงหรือสมบัติอะไรก็ได้ที่ช่วยในการชุบชีวิตนะครับ ให้ใส่ไปประมาณ สอง ชิ้น ของผมเนี่ยจะลองเป็นสมบัติของเจ้าช็อกโกบานาน่านะครับ เผื่อใครที่ไม่มีสมบัติเทพๆก็สามารถทำตามกันได้ ที่สำคัญคืออย่าลืมใส่ขนนางฟ้าไปด้วยนะ ซึ่งจะช่วยในการเก็บเหรียญที่ตกได้อย่างดีสำหรับเพชรหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าใครยังไม่ชินนะครับให้ใส่เพชรที่ช่วย drop ขวดเลือดก็ได้ อย่างหิ่งห้อยก็ได้เหมือนกันนะ แต่ต้องระวังช่วงที่น้อง drop ขวดเลือดที่มีลูกไฟติดมาด้วย ซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะทำให้เราวิ่งลอดห่วงได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าความเร็วที่มันมากขึ้น เราอาจจะไม่ชินในเกมนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะชอบในส่วนของเจ้าตัวหมากฝรั่งมากกว่า ซึ่งจะช่วยชะลอการสูญเสียพลังงานลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวหลักเราวิ่งได้นานขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเก็บเหรียญได้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าใครที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นเจ้าสิงโตเนี่ยก็ให้ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้โบนัสพิเศษเพิ่มเหรียญอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนจบเกม หรือไม่ก็นกหวีดก็ดีเหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ โอเคครับ เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการการเล่นตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่โฟกัสในการให้ลิงลอดผ่านห่วงนั่นเอง ก็จะมีวงอยู่ สาม ระดับ ก็คือล่างกลางแล้วก็บนสุดนะครับ ถ้าอย่างล่างสุดเนี่ยเราแทบไม่ต้องกระโดดเลยอันที่สองเนี่ยก็ให้กระโดดประมาณสอง step อันกลาง อันกลาง อันกลางให้เรากระโดดประมาณสอง step อันบนเนี่ยให้เรากระโดดสาม step น่าจะถึงอยู่ พยายามอย่ากระโดดไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะกระโดดเลยห่วงนั่นเอง อ่า เงินต่อรอบนึงเนี่ยประมาณ สิบสาม ห่วงอ่ะ ก็ได้น่าประมาณ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย หรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเลขเหมือนกันนะ แต่น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูครับมากกว่านั้นนะ ถ้าเรายิ่งลอดห่วงได้เยอะเนี่ย เราก็จะได้ตังค์มากขึ้นนั่นเอง โอเค มาถึงด่านสามแล้ว จะเห็นได้ว่าพลังงานเนี่ยเราช้าลงมากเลยนะครับ ลองเล่นตาที่แบบไม่ได้ใส่หมากฝรั่งมาดิ คือพลังงานแบบลดลงไปเยอะมาก สัตว์เลี้ยงที่ drop ขวดเลือดเนี่ย มันก็จะมี cooldown ของมันนะครับ แต่ส่วนตัวเจ้าหมากฝรั่งเนี่ย มันจะทำงานแบบ auto หรือแบบ passive เลยนะครับก็คือจะทำงานตลอดทั้งเกม ก็คือลดพลังงานช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกม โอเค ได้ buff จากชีสเค้กนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีชีสเค้กก็อาจจะได้เหรียญน้อยลงหน่อยนะ พยายามโฟกัสที่ห่วงแล้วก็เหรียญใหญ่เป็นหลักนะครับ ในการเล่นตัวนี้ โอเคมาถึงด่านนี้แล้วนะครับ เงินก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ แล้วก็เราจะได้กล่องด้วย อ่า เป็นการฟาร์มกล่องไปในตัว เนี่ย ช่วงที่แบบมีลูกไฟอ่ะ มันจะทำให้เราแบบโฟกัสห่วงได้ยากมากเลย ผมเลยไม่ค่อยใส่ตัวที่มันแบบมีลูกไฟติดมาด้วยอะไรพวกเนี้ย อย่างเช่นหิ่งห้อยเนี่ย คือมันจะเล่นยากพอสมควร จะใช้สายตามากเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแก่แล้วไง คือสายตามันไม่ได้ไวเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเล่นเล่นเซตนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ โอเคลงมา bonus time แรก หมื่นสองพัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วผมกระโดดพลาดไง เนี่ยพอเราแบบกระโดดหลาย step เงี้ย เราแบบมันมันลงไม่ทันอ่ะ เราก็อาจจะพลาดเหรียญใหญ่หรืออะไรเงี้ย <laughs> โอเค อันนี้คือ สิบสี่ ห่วงนะครับ ได้เงินเยอะมาก ก็กระโดดไปฮะ แนะนำให้เล่นเป็นด่านสอง เพราะว่าเหรียญใหญ่มันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากกว่าด่านหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็กระโดดไปครับ อ่า สิบสาม stack เงินช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งคือผมสังเกตนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า คือช่วงที่ ช่วงที่แบบปาลิงออกไปอ่ะ มันจะทำลายสิ่งกีดขวางแบบข้างๆเว้ย แล้วทีเนี้ยมันน่าจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นอย่างละแบบอย่างละสิบเหรียญหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จากการสังเกตล้วนๆเลยคือทุกครั้งที่มันทำลายสิ่งกีดขวางเนี้ย เราจะได้ประมาณสิบสักสิบเหรียญได้มั้ง อ่า อันเนี้ยเวลาเลือดเลือดเราหมดแล้วอะคือเรายังสามารถวิ่งได้ไงในช่วงที่แบบความสามารถยังทำงานอะเราก็ยังสามารถวิ่งได้โดยไม่เสียเลือด แล้วเหรียญ drop เยอะมากเลย แต่ถ้าเราไม่มีแม่เหล็กเราก็จะดูดได้น้อยนะครับ ตรงนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ <laughs> ตรงนี้ผมเลยไม่ค่อยเก่งตรงนี้ เนี่ย พอเราเก็บขวดเลือดอันนี้ใช่ปะมันยิ่งแบบไงอะ มันเพิ่มมันเพิ่มไม่ได้เยอะเว้ยแต่แบบแต่เจ้าเพชรหมากฝรั่งเนี่ยมันทำให้ขวดเลือดอะอยู่ได้นานมากขึ้น ก็เหมือนแบบเก็บขวดเลือดที่มันแบบใหญ่หรืออะไรพวกเนี้ย เออมันก็ดีไปเนี่ย อันนี้ก็พลังงานหมดแล้วนะ แต่แบบยังกระโดดได้อยู่ พอเกจบนหัวใกล้หมดเนี่ย ให้เราพยายามกดกดกระโดดอีกสองทีนะ เพื่อเป็นการยืดระยะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยทุกเอ่อทุกครั้งที่มันกระโดดเนี่ย มันจะทำให้เราไปไกลมากขึ้นนะครับ อันนี้ฟื้นประมาณสองหรือสามครั้งแล้วเนี่ย ไม่ได้นับเลยมัวแต่พูด โหดูดิ ด่านนี้ได้เงินสองหมื่นแปดพันแล้วอ่ะ เยอะมาก แล้วยังไปต่อได้อีกนะเนี่ย โอเค ฮึบฮึบหนึ่งสองอ่าเรียบร้อยผัดสอง ผัดสองก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บเหรียญตามปกติ แต่ถ้าเล่นจนเสียแล้วเนี่ยเราต้องบริหารให้ดีๆนะครับเราจะไปขึ้น bonus time รอบที่สองซึ่ง bonus time นั้นจะเป็นโบนัสหมีใหญ่แล้วเราก็จะได้เหรียญเยอะมากขึ้นนะครับ โอเคมันก็ยังพอมีเหรียญให้เราเก็บบ้างนะแต่หลังจากเนี้ยคือ เราวิ่งด้วยแบบไม่มีอะไรเลยอะ ตรงนี้ก็ยังพอมีเหรียญให้เราเก็บอยู่นะ แต่ไอ้ตรงที่ขึ้น bonus time เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะว่าก่อนที่จะถึงเนี่ยน่าจะมีเหรียญสองชิ้นติดกันบ้าง โอเคเนี่ยตรงเนี้ยผมพยายามแบบจะชนสิ่งกีดขวางนะครับจะได้ขึ้นโบนัสหมีใหญ่ แล้วเราก็ได้ขึ้นโบนัสหมีใหญ่ตามที่เราหวังไว้นะครับ ตรงนี้ก็พยายามเก็บเหรียญให้ได้เยอะๆนะครับโฟกัสเหรียญเอาไว้ ลงมา สามหมื่นสามพัน นะ เกือบ สามหมื่นสี่พัน อุ้ยโบนัสชีสเค้ก โอ้ย ถ้าเก็บได้นี่ก็คือ สามหมื่นสี่พัน เลยอะก็ ใกล้ๆประมาณ เก้าหมื่นหกพัน หรือเปล่าโอเคได้ เก้าหมื่นหกพัน จริง ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นเอ่อเซตของเป็นสมบัติคล้ายๆเดิมเลยนะคือคุกกี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็ต่างกันที่เอ่อจะเป็นพอนเดลิงนั่นเองอันนี้ผมจะใส่พอนเดลิงมาแทนสมบัติเจ้าช็อกโกบานาน่านั่นเอง อันนี้ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน เหมือนกันนะ อ่าอันนี้ไปได้ไกลกว่าด้วยนะครับ <laughs> ก็ เก็บเหรียญตามด่านเอาละกันนะ นี่ครับ มาด่านที่เก้าแล้วด่านนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะ แล้วก็เหรียญน้อยด้วยนะครับ เนี่ยนานๆทีจะมีสักทีเนี่ยโอเค ก็มีปะปายนะครับแต่ไม่ได้เยอะมาก มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเก็บเหรียญสามอันนี้ก็คือแบบให้เราชนไปก่อนทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเดินเก็บเหรียญเก็บเหรียญใหญ่ได้เลยนะครับ โอเค ไปต่อไปต่ออุ้ยเชลิเดอร์มา buff อีก อุ้ยสามหมื่นเก้าไหมไม่ถึง สามหมื่นแปดพันนะครับ จบเนี่ยก็ได้น่าประมาณแสนนิดๆโอเค ได้แสนนิดๆนะครับ อันนี้ก็จะดีกว่านะครับถ้าเรามีพอนเดลิงเนี่ยแต่สำหรับใครที่ไม่มีพอนเดลิงหรือสมบัติแบบที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยเล่นเซตกรณีก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับได้ตั้ง เก้าหมื่น เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาวิ่งด้วยกันเนี่ยก็ทิ้งไอดี kakao หรือ kakao ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตาม add friend ให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
のかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い。